หลอนลี้ลับวันนี้ สาวสวยข้างทาง สวัสดีครับ ผม กับเพื่อน ตอนนั้นเรียนอยู่ที่มหาลัยปีหนึ่งย่านฝั่งธนบุรี ซึ่งณตอนนั้นผมและเพื่อนมีความคิดที่ว่าอยากจะโดดเรียนไปเที่ยวไกลๆ ซึ่งเพื่อนผมก็ได้เสนอว่าเราไปเที่ยวน้ำตกกันดีไหม ซึ่งผมก็ตอบตกลงโดยที่ไม่ได้ลังเลใจ เพื่อนผมจึงเริ่มหาข้อมูลว่าน้ำตกที่ไหนอยู่ใกล้ที่สุด ซึ่งพอเพื่อนผมหาข้อมูลในอินเทอร์เน็ตก็พบว่าน้ำตกไทรโยคน่าจะใกล้ที่สุด พวกผมจึงไม่ลังเลครับ ที่จะรีบเดินทางจากกรุงเทพฝั่งธนไปที่น้ำตกไทรโยค ซึ่งณตอนนั้นเพื่อนของผมก็ได้จีบเพื่อนในห้อง ซึ่งเป็นจังหวะดีเลยครับ ที่จะเชิญผู้หญิงคนนั้นไปเที่ยวด้วยกัน ในระหว่างทางเราก็ได้เดินทางไปที่จังหวัดกาญจนบุรีซึ่งเราเดินทางออกแต่เช้า แต่ด้วยอะไรหลาย ๆ อย่างหลายประการ ไม่ว่าจะเป็นแวะพักเติมน้ำมัน หรือแม้กระทั่งแวะพักกินของระหว่างทาง กว่าจะถึงน้ำตกไทรโยคก็ใช้เวลาหลายชั่วโมงครับ ซึ่งพอเราไปถึงน้ำตกไทรโยคน้อย มันก็ช่างไม่น่าเล่นซะเลย เพราะณช่วงนั้นน้ำตกน้ำน้อยมากครับ พวกเราเลยถามคนละแวกนั้นว่ามีที่ไหนอีกไหมที่น่าเล่น คนบริเวณนั้นก็ได้แนะนำครับว่าน้ำตกไทรโยคน้อยช่วงนี้เป็นช่วงหน้าแล้งน้ำจึงน้อย แต่ก็มีล่องแพอยู่ที่น้ำตกไทรโยคใหญ่ อยากจะแนะนำให้ลองไปล่องแพและนั่งรับประทานอาหารดู ซึ่งพวกผมก็ไม่ลังเลใจเลยครับ ที่จะรีบขับรถไปที่น้ำตกไทรโยคใหญ่ ซึ่งระหว่างทางตามประสาเพื่อนผู้ชายครับ ผมและเพื่อนก็แซวกันหยอกล้อกัน แต่ผมเป็นคนขับรถของเพื่อน ซึ่งเพื่อนก็นั่งอยู่กับแฟนด้านหลัง โดยต้องบอกก่อนครับว่าเพื่อนผมเป็นคนที่ค่อนข้างจะไม่ค่อยเชื่อเรื่องผีสักเท่าไหร่โดยที่ระหว่างทางผมขับรถ เพื่อนผมก็มีแซวผมว่า เฮ้ยมึง ถ้าเกิดมีผู้หญิงมายืนโบกรถอยู่ข้างทาง เป็นมึงมึงจะรับขึ้นรถไหมวะ ซึ่งข้างทางนั้นระหว่างที่ขับรถขึ้นไปน้ำตกไทรโยคใหญ่บอกได้คำเดียวเลยครับ ว่าเป็นป่าสองข้างทางไม่มีบ้านคนแม้แต่สักหลังเดียว ผมจึงรีบตอบกลับไปว่า ไม่เอาไม่พูดแบบนี้ มันน่ากลัวนะครับ การที่จะมาพูดเรื่องสิ่งลี้ลับ ระหว่างที่เราขับรถขึ้นเขามันอันตรายและเป็นสิ่งที่ไม่สมควรที่จะพูด ผมจึงเตือนเพื่อนผมไป แต่เพื่อนผมก็ไม่วายครับ ยังมีการมาแซวผมอีกว่า เฮ้ย แล้วถ้าเกิดเจอผู้หญิงสวยๆ โป๊เปลือยอยู่ล่ะ มึงจะรับขึ้นรถไหม ผมก็บอกกับเพื่อนผมไปว่า ไม่ปากเสียสิ ไม่เอา ไม่พูด มึงไม่กลัว แต่กูกลัว ผ่านไปอีกสักพักครับเพื่อนผมคนนี้ก็ยังคะนองปากและสนุกปากก็ได้พูดขึ้นมาอีกว่าเฮ้ยแล้วถ้าเกิดเป็นดาราสวยๆล่ะมายืนอยู่ข้างทางโบกรถขอขึ้นรถมาด้วยมึงจะจอดรับไหมวะผมก็พูดกับเพื่อนผมไปว่ามึงพูดต้องการอะไรหรือมึงแค่สนุกปากกูไม่สนุกด้วยนะซึ่งเพื่อนผมพอเห็นเสียงผมแบบนั้นและสีหน้าของผมเพื่อนผมก็หยุดเงียบไปในใจของผมก็คิดว่า อย่างน้อยมันก็ฟังกูเว้ยแล้วผมก็ขับรถต่อไปเรื่อยๆก่อนที่จะถึงน้ำตกไทรโยคใหญ่มันเป็นทางชันขึ้นภูเขาเพื่อนผมก็พูดขึ้นมาอีกว่าเฮ้ยแล้วถ้าเกิดเป็นดาราสาวสวยๆมายืนโป๊เปลือยอยู่ข้างทางล่ะแล้วมึงจะไม่คิดจะรับขึ้นมาเหรอผมด้วยความโมโหจึงตะโกนกลับไปว่าถ้ามึงยังไม่หยุดล้อเล่นแบบนี้อีกมึงมาขับรถเองเลยนะ เพื่อนผมพอเห็นผมขึ้นเสียงเพื่อนผมก็เลยหยุดพูดไปจนกระทั่งเราไปถึงน้ำตกไทรโยคใหญ่ พวกเราก็นั่งรับประทานอาหารบนแพซึ่งณตอนนั้นเรามีกันทั้งหมด3คนแพก็ได้ล่องพาเราไปเรื่อยๆโดยที่เราสั่งอาหารมาจากทางฝั่งเขาก็นำอาหารขึ้นมาเสิร์ฟไว้ที่โต๊ะบนแพแล้วเราก็ล่องเรือไปเรื่อยๆเราก็รับประทานอาหารกันไปเรื่อยๆจนกระทั่งมืด ซึ่งณตอนนั้นต้องบอกได้เลยครับว่ารถที่เพื่อนผมออกมานั้นเป็นรถใหม่ป้ายแดงผมก็ยังไม่ค่อยถนัดและชำนาญนักเท่าไหร่ผมจึงได้บอกกับเพื่อนไปว่าขาขับกลับลงกรุงเทพถ้ายังไงผมขอพักสายตาสักครู่ให้เพื่อนผมเจ้าของรถเป็นคนขับจะดีกว่าด้วยตอนนั้นสภาพภูมิอากาศก็มีฝนตกพรำๆลงมาผมจึงกลัวว่าอาจจะขับรถของเพื่อนประสบอุบัติเหตุหรือทำรถของเขาเฉี่ยวชนหรือเป็นรอยผมไม่มีตังค์ที่จะจ่ายค่าซ่อมให้เขาครับ ซึ่งเมื่อตกลงกันแล้วเพื่อนผมก็เป็นคนขับรถลงมาจากน้ำตกไทรโยคใหญ่ณตอนนั้นผมก็นอนเล่นอยู่ที่เบาะหลังแต่สายตาผมก็เหลือบมองไปเห็นแฟนของเพื่อนผมนั่งอยู่เบาะข้างๆสายตาของเขาดูแปลกไปและเหมือนเขาหวาดกลัวอะไรแต่ผมก็ไม่ได้คิดอะไรครับจนกระทั่งเพื่อนผมขับรถจากน้ำตกไทรโยคใหญ่จนมาถึงน้ำตกไทรโยคน้อยก็ได้ปลุกผมขึ้นมาเพื่อที่จะมาสลับกันขับรถระหว่างที่ผมลงรถไปเพื่อนผู้หญิงเดินลงมาจากประตูแล้วก็มองมาที่ผมแล้วก็พูดแปลกๆว่ามึงตั้งใจขับรถดีๆนะผมมองไปที่เพื่อนผู้หญิงเพื่อนผู้หญิงผมใส่ชุดนักศึกษาสีขาวแต่แปลกครับเหงื่อเขาเต็มเสื้อเขาเลยผมก็รู้สึกแปลกใจว่าระหว่างทางขับรถมาฝนตกพรำๆเปิดแอร์ในรถรถก็มีอากาศที่ค่อนข้างจะหนาวแต่ทำไมเพื่อนผู้หญิงของผมถึงเหงื่อแตกซีดผมก็ไม่ได้คิดอะไรครับจึงได้ขึ้นไปขับรถสลับกันกับเพื่อนระหว่างทางที่ขับรถไปครับถนนก็มองไม่ค่อยจะเห็นไฟหน้าก็ไม่ค่อยสว่าง และฝนก็ตกลงมาพรำๆผมต้องเปิดที่ปัดน้ำฝนซึ่งทำให้มองทางไม่ค่อยถนัดนักระหว่างที่กำลังขับรถไปผมเห็นผู้หญิงคนหนึ่งกำลังเดินอยู่ข้างทางผมก็มองไปและก็คิดอยู่ในใจว่าผู้หญิงคนนี้มาเดินทำอะไรอยู่ข้างทางฝนก็ตกพรำๆแบบนี้พอขับไปได้อีกสักพักหนึ่งผ่านไป2โค้ง ก็เห็นเป็นผู้หญิงอีกเหมือนกันครับผู้หญิงคนนี้มีบุคลิกใส่เสื้อสีขาวยาวปล่อยผมยาวไม่เห็นใบหน้าและกำลังก้มหน้าเดินไปอย่างช้าๆอยู่ข้างทางฝั่งขวามือใช่ครับผมไม่กลัวและผมก็ไม่ได้คิดอะไรผมก็ขับรถต่อไปครับแต่สิ่งที่เห็นก็คือผู้หญิงลักษณะแบบเดิมใส่ชุดแบบเดิมบุคลิกท่าทางแบบเดิมเดินอยู่ข้างทางซึ่งสิ่งที่ผมเห็นมันแปลกมากครับก่อนหน้านี้ผมเห็นผู้หญิงลักษณะแบบนี้คล้ายๆกันเดินซึ่งมันก็แปลกนะครับณตอนที่ผมเห็นครั้งแรกมันก็หลายสิบกิโลแล้วผมยังเห็นผู้หญิงแบบเดิมทำท่าแบบเดิมการก้มแบบเดิมใส่ชุดแบบเดิมผมก็เริ่มเอะใจแล้วครับว่ามันเริ่มรู้สึกแปลกๆครับ พอผมขับไปอีกสักพักครับผมก็ยังเห็นผู้หญิงแบบเดิมอยู่แต่ในใจนั้นผมก็คิดว่าคงไม่ใช่คนเดียวกันแน่นอนเพราะระยะทางที่ผมขับมาและในช่วงเวลาที่ผมเจอผู้หญิงคนนี้มันก็ไกลกันพอสมควรผมคิดอยู่ในใจว่าผู้หญิงคนนี้อาจจะไปงานศพที่ไหนมาก็ได้ณช่วงเวลา 2 ทุ่ม ในระหว่างที่ผมขับรถไปครับผมก็พยายามมองหาวัดเผื่อผู้หญิงพวกนี้หรือคนกลุ่มนี้เขาอาจจะไปวัดและเดินกลับบ้านกันก็ได้แต่สองข้างทางเป็นป่ารกทึบมองยังไงก็ไม่เห็นวัดครับ ผมเริ่มใจคอไม่ดีแล้วจนกระทั่งผมมานั่งนึกย้อนกลับไปว่าผู้หญิงคนเดิมหน้าตาเป็นแบบไหนชุดที่ใส่ก็เหมือนกันท่าทางบุคลิกการเดินก็เหมือนกันอีกเหมือนราวกับคนเดียวกันใช่ครับผมเริ่มกลัวแล้วครับในใจผมคิดว่าต้องใช่แน่ๆต้องเป็นผีแน่นอน แต่ตอนนั้นผมพยายามทำใจดีสู้เสือครับแล้วก็พูดขึ้นมาในใจว่าก็เอาสิถ้ามึงเป็นผีจริงเดี๋ยวกูขับรถขึ้นเนินข้างหน้าถ้ามึงเจ๋งจริงมึงโชว์กูเลยไม่ทันพูดขาดคำครับพอผมขับรถขึ้นเนินครับสิ่งที่ผมเห็นคราวนี้ไม่ใช่ผู้หญิงที่มาเดินอยู่ข้างทาง แต่จังหวะที่ใบปัดน้ำฝนปัดขึ้นและลงขึ้นและลงจังหวะปัดลงผมเห็นเลยครับเป็นผู้หญิงยื่นหน้าเข้ามาในตาเขาไม่มีอะไรหน้าเขาซีดเซียวผมยาวปิดมาจนถึงไหล่ ผมตกใจสุดขีดครับจนผมร้องสุดเสียงแต่ณตอนนั้น ยังโชคดีครับที่ผมไม่พาเพื่อนผมตายโหงกันยกคันเนื่องจากผมตกใจผมจึงยกเท้าขึ้นมาแล้วมือก็เก่งจับที่พวงมาลัยณตอนนั้นผมจำได้เลยครับความเร็วของรถอยู่ที่80ผมปล่อยให้รถขับไปเรื่อยๆโดยที่ผมไม่ได้แตะเบรกหรือแม้แต่เหยียบคันเร่งผมปล่อยให้รถไหลไปตามความเร็วของมันที่เคยขับมาจนกระทั่งความเร็วของรถค่อยๆช้าลงเพื่อนในรถต่างตกอกตกใจตะโกนถามกันว่ามึงเป็นอะไรมึงเป็นอะไรผมไม่กล้าแม้แต่จะพูดกับเพื่อนที่อยู่ในรถทั้งสองคนผมได้แต่พูดว่าผมกลัวผมกลัวมากๆเพื่อนผมจึงบอกว่ามึงตั้งสติเอาไว้ตอนนี้มึงกำลังขับรถอยู่ ผมเมื่อได้ยินเสียงเพื่อนพูดผมจึงตั้งสติครับและค่อยๆชะลอรถแล้วจอดลงข้างทางซึ่งเพื่อนก็ไม่สามารถที่จะปลอบขวัญผมได้นะตอนนั้นแต่ในใจของผมคืออยากออกไปจากจุดนี้ให้เร็วที่สุดผมจึงบอกกับเพื่อนๆทุกคนว่าพวกมึงกูโอเคแล้วผมก็ขับรถต่อจนไปถึงที่ตัวเมืองตรงสี่แยกพอเห็นที่ที่เหมาะมีแสงสว่างเยอะๆผมจึงจอดรถ แล้วบอกกับเพื่อนๆว่า ผมเจอผู้หญิงอยู่ข้างทาง ตอนแรกเขาแค่เดินผ่านไปแต่พอผมท้าว่าถ้าเขาเป็นผีถ้าแน่จริงก็โชว์ออกมาเลยผมก็เห็นผู้หญิงชะโงกหน้าเข้ามาที่กระจกรถด้านหน้าเต็มๆจึงทำให้ผมถึงกับต้องร้องเสียงหลง พอผมพูดจบเพื่อนผู้หญิงผมก็ถามมาว่าผู้หญิงคนนั้นใส่ชุดสีขาวใช่ไหมผมก็ตอบว่าใช่และผู้หญิงคนนั้นผมยาวด้วยใช่ไหมผมก็ตอบว่าใช่ผมจึงกลับไปถามเขาว่าทำไมเธอถึงรู้ล่ะเพื่อนผู้หญิงก็ตอบผมมาว่าเขาเห็นตั้งแต่ตอนที่ขับรถลงมาจากน้ำตกไทรโยคใหญ่แล้วแต่ไม่กล้าบอกเพื่อนผม ซึ่งผมคิดอยู่ในใจว่าอาจจะเป็นเพราะเพื่อนผมได้ไปท้าทายลบหลู่เอาไว้พูดสัปปดีสัปปดนเอาไว้แต่ก็แปลกนะครับไอคนพูดดันไม่เจอไอคนเจอดันไม่พูดแล้วทุกท่านล่ะครับถ้าเกิดขับรถขึ้นไปที่น้ำตกไทรโยคใหญ่ทุกท่านเจอผู้หญิงใส่ชุดสีขาวจะรับขึ้นรถไหมครับสามารถแสดงความคิดเห็นได้ที่ด้านล่างคลิปนี้ได้เลยนะครับแต่ก่อนจะกดปิดคลิปไปครับกดกระดิ่งกดไลค์และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องหลอนลี้ลับด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ